หมูแดดเดียวซื้อเขาทานโลละหลายร้อย อาม่าทำเองทำได้เยอะมากๆค่ะ ประหยัดไปได้เยอะเลยค่ะ แถมวิธีทำก็ง่ายมากๆ นำหมูมาหมักด้วยน้ำปลา น้ำตาล ผงปรุงรส 3 อย่างแค่นั้นเองนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อาม่าอยากให้หมูนุ่มมากขึ้น ก็จะนำสับปะรดมาใส่ด้วยค่ะ ผสมทุกอย่างแล้วเราก็จะนำไปตากได้เลย ไม่ต้องหมักทิ้งไว้นะคะ อาม่าจะตากในคอนโดตากอาหารแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะก็ตากได้ง่าย เป็นตาข่ายช่วยป้องกันแมลงวันตอม ป้องกันทั้งสัตว์และสิ่งปนเปื้อนต่างๆ หลังจากเรียงหมูเสร็จแล้ว เราก็จะตากทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับแดดของวันนั้นๆด้วยนะคะ ตากแค่พอให้หมูด้านนอกแห้งก็พอค่ะ สีหมูเข้มขึ้นเล็กน้อย ถ้าเราตากนานเกินไป หมูก็จะแข็ง ทอดทานไม่อร่อย ตากได้ที่แล้ว เราก็จะนำไปทอดได้เลยค่ะ ทอดจนหมูสุก สีสวยน่าทาน กลิ่นหอมมากๆค่ะ ใครสะดวกทอดในหม้อทอด หม้ออบลมร้อนตามสะดวกได้เลยค่ะ หมูแดดเดียวนุ่มๆ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ ทานกับน้ำพริกผักต่างๆ อร่อยเข้ากันมากๆค่ะ ทำทานได้ง่ายๆ อร่อยและประหยัดกว่าซื้อเขาทานมากๆ ใครมีเวลาลุยได้เลยจ้า